เลย ไม้ที่
สุดท้ายแล้ว
สวัสดีนะครับ อันนี้นะครับเป็นไม้ที่
อย่าสั่นให้นะ
ผมชอบมากแล้วกัน ชอบแบบถ้าเต็ม10ใช่ไหม เอาเป็นว่าถ้าวันที่เหนื่อยเดี๋ยวให้10แต่ถ้าวันที่ต้องการ performance อ่ะเดี๋ยวให้7นะครับปะคือตัวนี้นะครับเป็นไม้ชื่อว่า Air Wave FELET Air Wave นะครับน้ำหนักนะ9 72 กรัม
ก็เบาเลยอ่ะ
เบามากนะครับ
เบามาก
balance 295 เบาอีก นะครับปกติไม้พวกนี้จะ balance อยู่310นะ เพราะว่าเวลาไม้เบาอ่ะ
ส่วนตัวหัวเนาะ
มันต้องมีแรงส่งเข้าใจใช่ไหมไม่งั้นอ่ะมันตีไม่ไปถูกปะ
ครับ
ทีเนี้ยแต่ก้านไม่ได้บอกด้วยว่าก้านประมาณไหนนะครับแต่ผมมาดูแล้วอ่ะ กลางถึงอ่อนเลย
ก้านอ่อนเนาะความรู้สึกผมแบบก้านอ่อน
นะครับ ตีสบาย แล้วตัวเนี้ยผม ลองเอาไปตีเกมหนักด้วยแล้วตีได้เว้ย
ก็นะครับเป็นไม้ที่ไทซันชอบมากๆตั้งแต่ไม้มาแล้วนะ
ใช่ใช่
ตีครั้งแรกจนถึงตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังตีอยู่นี่
เนี่ยตรงเนี้ยคำว่า Dynamic Air Wave เว้ยก้าวตรงเนี้ยมันจะเป็นเห็นปะ
อ๋อเป็นเวฟขึ้นไป
มิกเห็นไหมมันเป็น wave เว้ย
มันมีคลื่นตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่แล้วก็ ด้านบนเนี้ยเห็นปะมันจะมี
ก็เป็นตาไก่ร่วมไหม
ไม่ใช่มันเป็นตาไก่ร่วมแต่ทีเนี้ยด้านบนเนี้ย frame มันตัน เห็นนะคือบางทีอ่ะบางรุ่นอ่ะ frame จะเซาะร่องอันเนี้ยจะเซาะบ้างไม่เซาะบ้างนะครับนี่มาลองกัน ตอนนี้ก่อน
ก็สำหรับ Airwave นะครับ ของก้าวรู้สึกว่า คือด้วยตัวก้าวอ่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยตีไม้ ที่ เบาขนาดนี้นะครับถึงขั้นแบบ เกือบ 7U อย่างเงี้ย ไม่เคยเลยมากสุดคือ 5U ก้าวลองตีแล้วก้าวก็ อาจจะเป็นคนที่ ไม่ตีไม้น้ำหนักเบา นะครับซึ่งเพราะโดยปกติแล้วนะครับ ไม้เบาเนี่ยมันต้องใช้ข้อมือเยอะ นะครับคือไม้เบาเนี่ยเบามากๆโดยปกติแล้วเนี่ยไม้เบานะครับเขาก็จะ หัวมันจะต้องหนักนะแล้วดึงตัวเนี้ยพอหัวเบาอ่ะด้วยตัวก้าวอ่ะไม่ค่อยใช้ข้อมือ
เออ
แล้วมาจับตัวเนี้ยก็ถามว่า
ตีได้ไหม
ตีได้
แต่
แต่อาจจะแบบ มันเบาอ่ะ
เออ
ความรู้สึกคือมันเบาอ่ะครับ
อืม
น้ำหนักที่หัวมันไม่ค่อยมี
ใช่ใช่ใช่
คือถ้าเป็นคนที่เล่นหน้า
อ่ะดี
ก็รู้สึกว่าโอ้โหสบายคนที่ใช้ข้อมือ
เออ
บ่อยๆตีไม้เบามันจะเร็วตามมือจริงๆอันนี้คือระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเฮียซันนะครับตีลูกตีไม้เนี่ย
ใช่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 
ครับก้าวรู้สึกว่า speed เร็ว
speed เร็วอ่ะ
หมายถึงลูกที่แบบ
ลูกเร็วลูกเร็วอยู่ใช่ไหมอ๋อ
ลู
<laughs> เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ก ซึ่งแต่ถ้าถามว่าลูกบุกเนี้ย
ไม่เร็ว
ก็ไม่ได้เร็วนะครับเพราะว่าด้วยหัวมันไม่มีพอตีอ่ะลูกมันอาจจะคือมันต้องใส่ข้อมือเยอะ
ใช่ใช่คือมันเร็วแค่ต้น แต่พอปลายมันไม่มี speed
ใช่ครับ
อันนี้ อ่ะถ้าเถอะถามเฮียบ้าง
ไอ้เนี่ย
ผมนะเฮียนะ ถ้าตีคู่ แล้วเราเป็นมือแต่งอ่ะ ให้ 9.5 เลย
เหมาะ
คือลูกคือการเอาตัวรอดครับการดีดปึ้งถึงหลังง่าย นะแล้วก็ลูกเซฟถึงหลังง่ายเห็นผมเห็นเฮียตีแบ็คแฮนด์ป่ะถึงหลังสบายเลยปึ้งลองไปดูคลิปก่อนหน้าก็ได้เนาะเฮียใช้ตรงนี้ตีถึงหลังง่ายมากนะสำหรับเฮีย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือ เวลายกไม้อะ
เร็ว
อย่างเงี้ยง่าย
เร็ว
อย่างเงี้ยง่าย
ง่ายมาก
แต่ถ้าเกิดมาอย่างเงี้ย ไม่ดี
ไม่ดี เอางี้ดีกว่านะครับก็
นะครับ
สรุปแล้วเนี่ย
อืม
คือถ้าคนที่เป็นมือแต่งแบบเฮียซันเนี่ยเฮียซันเป็นคนชอบแต่งเกมนะครับ
อ่า อ่า
คอยวางเกมให้ตลอดอย่างเวลาก้าวตีกับเฮียคือก้าวจะเป็นตัวทำ
ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่
คือก้าวตัวไม้เนี่ยก็จะถ้าเป็นสายทางเดียวกับก้าว
อ่าไม่ค่อยเหมาะ
จะไม่ค่อยไม่เหมาะแต่ถ้าเป็นคนที่แต่งเกมเก่งๆวางเร็วใช้หน้าไม้เร็วดักลูก
ใช่ ใช่ ตีดี ตีดีมากดักง่ายครับ
ไปตัวนี้
แล้วก็ผู้หญิงอ่ะตีถึงหลังก็ง่ายสำหรับเบียร์ไม่มันแค่ใช้ข้อมือนิดนึงปึ้งมันก็ถึงละ
สำหรับมือใหม่ที่อยากลอง
ไม้เบา
ไม้เบาที่เป็นแบรนด์อื่นเช่นเป็นแบรนด์
อ่า
Felet นะครับ
อ่า
ก็มองว่าเราทำไม้ราคาไม้เบาแล้วก็
ใช่ใช่
มาเยอะแหละ
ใช่ใช่ใช่
เนาะนะครับก็ตัวเนี้ย
ตัวนี้2190
ก็ในราคาที่ไม่เกิน 2,000 นิดๆนะ
ดี ดีมาก ดีมาก
ไม่เกิน 2,500 เนี่ยผมว่า
ใช่
น่าไปลอง
น่าไปเลย
นะครับ
จริง
สำหรับผู้หญิงนะผมแนะนำเลยตัวเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ตีดีตีสนุก
โอเคประมาณนี้นะครับดีมาก
ก็ประมาณนี้เนาะ นะครับ ก็บ๊ายบาย
จัดไป ไป